เรามาต่อรอบสองกันที่บทเพลงน้ำแข็งเหวลึกนะครับ คิดว่ารอบนี้ผมจะชนะหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ ผมทำตรงไหนไม่ดีอะไรยังไง มาแล้วนะครับ อ่ารอบนี้ผมยังไม่ได้เลือกตี้เลย ผมสร้างตี้ตัวเองแล้วนะ แล้วให้คนในกิลด์ผมเข้ามา ผมเลือกลงข้างล่างนะครับรอบนี้ โอ้รอบนี้ก็หนักอยู่เอาการนะครับ แต่คนผมค่อนข้างจะเยอะกว่าคนของเขานะครับ ดูจากสถานการณ์ข้างล่างแล้วผมกลับมาอยู่ที่เดิมดีกว่า ผมจะเฝ้าตรงป้อมปืนแทนนะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์ไปเรื่อยนะครับ เราจะไปป้อม รู้สึกรอบนี้จะ ชิลหน่อยนะ เขาเข้ามาไม่ถึง โอ้เริ่มไม่ชิลแล้วครับ เราโดนอะไรไม่รู้ ตายห่าเลยครับ แข็งอยู่เหมือนกันนะครับคิวนี้ แต่เรายึดไป สี่ป้อมแล้วนะครับ เราจะไม่เดินมั่ว เราจะ โอ้นี่ไงครับ เดินเข้าไปโดน skill เลย จำนวนรู้สึกจะสูสีกันนะครับ อยากรู้ไหมครับทำไมอาจารย์ถึงเข้าเข้าออกออก เพราะอาจารย์มีฮิว ผมเข้าไปแล้ว ผมใช้ skill หมด ผมก็เดินออกนะครับ เพราะเราจะรับ damage เยอะ กว่าคนอื่น เนี่ยให้เพื่อนเขาเข้าไปก่อนนะครับ พวกที่อึดๆ สายแท้งเลยเฉพาะ คนที่หลุดมาได้นี่ถือว่าอึดพอตัวเลยอุ้ย โดนหนึ่งทีเลย มีจำนวนที่น้อยมากนะครับที่จะฆ่าเราในทีเดียวได้ เพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะอึดนะครับ คนที่ต้องเติมหนักเท่านั้นหนักมากๆผมเป็น กึ่งเติมกึ่งเล่นนะครับ เพราะสายบอทด้วย นี่ มาเจอโหตัวนี้ไม่น่าจะไหวนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ตายแล้วนะเพื่อนเราฆ่าไปแล้ว รอดูก่อนนะ โดดเข้ามาแล้วก็ ใส่ skill อ่า skill หมดผมว่าจะออกนะครับแต่ไม่ทันแล้ว โดนหนึ่ง ผมไม่ใช่สายเติมดะนะครับ ผมเล่นด้วยเล่นหนักแล้วก็เติม เติมบ้างเล็กน้อย เติมเฉพาะสิ่งของที่ขาดนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเล่น เป็นพอสมควร ไม่เหมือนคนที่เล่นเอาแต่พลัง ผมอาจจะดูพลังน้อยแต่ผมอาจจะสู้พวก พลังมากกว่าผมได้นะเพราะตัวผมผมทำ เปอร์เซ็นต์นะไม่ได้ทำพลัง เปอร์เซ็นต์ในตัวผมค่อนข้างเยอะนะ ปล่อยบอทตีป้อมไปเลยนะอุ้ย ทีเดียวอีกแล้ว รอบนี้ก็คงคิดว่าน่าจะชนะนะครับ เราเล่นป้อมเขาแตกแล้วนะ โหโดนหนึ่งฮิตอีกแล้วนะ น่าจะเป็นอาจารย์ พลังเขาน่าจะประมาณสองถึงสามล้านนะสามถึงสี่ล้านได้ ไม่งั้นเขาจะฆ่าเราในทีเดียวไม่ได้นะ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะเพราะเราเข้ามาข้างในแล้ว เขาเกิดไปกับเรานะ เราเน้นจำนวนตีป้อมธนูข้างนอกออกไปก่อนนะ จำนวนเรายิ่งเยอะเรายิ่งเคลียร์ป้อมธนูได้เร็วนะ ถ้าเราเคลียร์ป้อมธนูได้แล้วเราจะเข้าไปตีถึงข้างในได้เลยนะ พวก เด็กๆในกิลด์เราจะตีป้อมธนูก่อนนะ เซิร์ฟที่ผมเล่นนี่มีคนไทย มากพอสมควรนะครับ สิบกว่าคน เฉพาะกิลด์ผมนะครับ ไม่ได้หมายถึงทั้งเซิร์ฟ ทั้งเซิร์ฟก็มีเยอะอยู่พอตัว แต่กิลด์ผมนี่มีประมาณสิบกว่าคนนะ เห็นไหมครับ damage ป้อมขึ้น เนี่ย เอฟ อี นี่ก็คนไทยนะครับ รอบนี้รู้สึกจะโดนหนึ่งฮิตเยอะมากนะ เข้าไม่ถึงเลยนะ เราต้องเลือกตีป้อมธนูแล้ว เราเข้าไม่ถึงตัวเลยนะ พลังเราขาดจากเขามากเกินไปนะ เราถึงเข้าไปตีแบบ รอบที่แล้วไม่ได้ ตีป้อมธนูตีธรรมดาก็ได้นะ มันจะเข้าเท่ากันนะ เห็นไหมครับ damage จะอยู่เท่าเดิมนะ ไม่ต้องใส่ skill ก็ได้ รู้สึกว่าเด็กๆกิลเขาจะไม่ออกมานะครับ มีแต่พลังสองถึงสามล้านสี่ล้านขึ้นมาแล้ว เพราะเด็กกิลเขาน่าจะยืนเฉยๆแล้ว โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ อันดับของผมอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบสาม นะครับ ดูนะ ฆ่าไปแปด ตายสิบสอง รอบนี้ฆ่าค่อนข้างน้อยนะ ไม่เหมือนรอบที่แล้ว เพราะรอบนี้เราเจอแต่หนึ่ง โดนตีทีเดียวอย่างเดียวเลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันณที่นี้ด้วย ยังไงก็ฝากกดรับกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่จะเป็นรางวัลทั้งสองรอบนะ อยากรู้เกี่ยวกับ damage เวลาวิธีทำพลังวิธีทำตัวยังไง ถามผมได้นะครับ ผมจะตอบให้ได้หมดนะครับ วิธีทำเจาะอย่างเงี้ยผมเจาะน้อยนะครับ เจาะถือว่าน้อยมาก มองข้ามก็ยังน้อยนะครับ เพราะผมมาทำดูดซับ ผมต้องดูดซับไปค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงก็ขอสวัสดีครับ